เราดิ้นกันอยู่ในประเทศไทยเล็กๆอยู่ในอาเซียนเนี่ยนะแล้วเราเป็นห่วงว่าทีวีจะตายคุณไปดูอเมริกาอังกฤษมันตายที่ไหนอะ ซี เอ็น เอ็น มันก็ยังอยู่ Fox ก็ยังอยู่อังกฤษ บี บี ซี มันก็ยังอยู่มันไม่เห็นพูดเลยว่าทีวีตายมันเพียงแต่บอกว่าภารกิจของทีวีอ่ะจะต้องทำอะไรต่อไปอ่าลำดับจากนี้ไปต้องทำอย่างไร เพราะฉะนั้นทีวียังไม่ตายอ่ะผมคิดว่าไม่ตายผมพูดมาตลอดว่ามันยังมันยังไม่ตายแต่ว่ามันถึงคราวที่เขาเรียกอะไรว่ามันสำลักน้ำแล้วก็ต้องปรับตัวครั้งใหญ่ ถ้าสมัยก่อนเนี่ยคุณจะทำข่าวสำนักหนึ่งเนี่ยคุณต้องมีคนอย่างน้อยสองร้อยสามร้อยคนใช่ไหมคุณไปดูเพจอย่างอีจันเนี่ยมีคนไม่กี่สิบคน อ่าในกองกองหนึ่งมันน้อยลงแต่ในคนคนหนึ่งต้องทำงานมากขึ้นนี่คือสำนักข่าวใหม่นะในยุคที่มันต้องต่อสู้เนี่ยนะ คนหนึ่งมันต้องทำหน้าหน้าที่ได้หลายอย่างหมายว่าในเวลาเท่าเดิมแต่คุณสามารถทำหลายอย่างได้มันจะดีกว่า
อืม
แล้วก็นี่จะนี่ก็จะเป็นมาตรฐานมาตรฐานให้คนทำรายการข่าวทีวีในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้
อืม ๆ อืม